การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม บ้านใครฝนตกบ้างคะเมื่อคืนฝนตกหนักมากมากนะคะท่านผู้ชมเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมีตำลาวแซบนัวนะคะ ของวันที่ 9 มิถุนายน 2568 มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ลิ้นพันกันนะคะท่านผู้ชมเนาะพูดนะคะแอดก็ต้องขอโทษด้วยบางทีอาจจะพูดสะดุดพูดผิดใช่ไหมคะก็ ต้องขอโทษจริงๆนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะแอดมีตำลาวให้นะคะ วันที่ 6 ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมแตก 3 ตัว แตก 2 ตัวบนล่างนะคะโอ้โหปังๆรัวๆเลยนะคะแอดก็ดีใจกับ FC ทุกคนเลยนะคะที่โชคดีนะคะส่วนใครที่ผิดหวังนะคะดูคลิปนี้ให้จบนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะวันนี้ยังไงก็แตกอีกนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะแอดก็จะมีตัวเน้นให้ทั้ง3ตัว2ตัวเน้นให้แล้วก็จะมี3ตัว2ตัวรองนะคะ ใครที่งบน้อยนะคะก็จัดไปได้เลยตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ตัวรองจะเป็นตัวที่แอดนะแปลงให้แยกให้นะคะ ใครชอบตัวรองก็จัดไปได้เลยนะคะ ส่วนตัวเลขใครชอบวินนะคะก็วินได้แต่ ทั้ง3ตัว2ตัว4ตัวแอดก็วินให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่มีตกหล่นแน่นอนนะคะ ก็คือมีตามนี้แค่นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะพยายามหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะเมื่อคืนก็ทำคลิปจนดึกนะคะท่านผู้ชมเพื่อ FC เลยนะคะอยากตัดต่อคลิปนะคะก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะช่วงนี้โควิดก็กลับมาคนก็เป็นไข้เยอะใช่ไหมคะน้ำก็ท่วมฝนก็ตกหนัก คือทุกคนประสบ หลายๆอย่างนะคะก็คือจะเจอแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็หนักเลยนะคะเนาะเพราะว่าเจอทั้ง พายุ ฝนตกน้ำท่วมโควิดไข้หวัดใหญ่นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะแอดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องส่องหวย Channel ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ตัวเลขก็เข้าดีมากเลยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าตัวเลขมีตัวไหนบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้จัดไปได้เลยนะคะ ตำลาวแซ่บนัว 9 มิถุนายน 2568 นะคะ 85296 นะคะ ใครชอบวินก็วินได้เลย แต่แอดวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัว 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัวค่ะท่านผู้ชม ตามนี้เลยนะคะ แอดวินให้แล้วไม่ตกหล่นแน่นอนนะคะ ชอบชุดไหนจัดไปได้เลยนะคะ ตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะ เป็นแอดจัดหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่เยอะนะคะ ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ ก็นี่คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวรองตัวแปลงนะคะ แอดแปลงให้นะคะ แอดแปลงให้นะคะ ตัว 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะ รองตัวรองนะคะ แปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ บางครั้งมันก็เข้าตัวรองนะคะ แต่ส่วนมากจะเข้าตัวที่แอดเน้นให้นะคะท่านผู้ชม ส่วนมากจะเข้าตัวเน้นนะคะ ตัวรองก็มีเข้าบ้างนะคะ เผื่อว่าใครมาชอบตัวรองนะคะ มาตรงกับของแอดนะคะ ก็จัดไปได้เลยนะคะ ตัวเลขที่แอดเอามาฝากตำลาวนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะลงรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่แล้วเต็มๆเลยนะคะ 20 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ขนมไทยนะคะ งวดนี้แตกอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ไปเพื่อนบ้านไปเที่ยวริมโขงกันนะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอในวันนี้นะคะ ถ้าดูจบคลิปมีโชคแน่นอนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แอดขออวยพรให้ FC ของช่องส่องหวยนะคะ มีโชค มีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ เฮงๆ รวยๆ หมานๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ